สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ สิบสอง เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ สรุปลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อในคลิปนี้มีสองแนวทางสองอาจารย์ค่ะ มีแนวทางจากพระ พระอาจารย์วัดป่านะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของพระอาจารย์วัดป่า พระอาจารย์วัดป่าเราให้มาสามตัวเม็ดเดียวคือสี่สามหนึ่งค่ะแล้วก็เน้นเน้นคือสามหนึ่งนะคะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของพระอาจารย์เข้าสามตัวตรงนะคะแล้วก็สองตัวตรงค่ะแนวทางต่อมาสำหรับคลิปนี้ค่ะก็สิเป็นแนวทางจากปู่ทองแดงค่ะแนวทางของปู่ทองแดงสำหรับงวดที่ผ่านมาเข้าตัวกลับหนึ่งสามเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอามานี่ค่ะทั้งสองแนวทางสองอาจารย์แนวทางสิมีตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนะคะ
เออเจริญเจริญนะเอารับรับรับเลยรับเลย
เอาเลยนะคะปูนะ
มาในกสิบอกเออลงเลยลงเลย
จ้า
มึงวันนี้ว่าได้ให้เต็มเต็มชุดเด้อ ได้ยินบ่ล่ะ
ค่ะค่ะ
ให้ บ่ได้ให้เต็มบ่ให้ได้ให้บ่ให้สูตรไง มันนี้เป็นวันหยังมันนี้
วันจันทร์ค่ะ
วันจันทร์เนาะเออบ่ต้องเอาสูตรไงแล้วเอาสูตรเอาสูตรเก้าคู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาสูตรเก้าคู่วัดดวงมึงว่ามันสิเข้าบ่
ค่ะ
<laughs> เออเอาสี่สอง
สี่สองค่ะ
เออสี่ห้าเอ้ยบ่แม่นเออสี่สองสี่สามแหมเว้ยน้องเอาผิด
สี่สองสี่สามค่ะ
เออสี่สี่
สี่สี่ค่ะ
เออมันห้าสองห้าสามห้าสี่
ห้าสองห้าสาม ห้าสี่ค่ะ
เออหกสองหกสามหกสี่
หกสองหกสามหกสี่ค่ะ
เออ นี่ละตรงมันติยันมันแต่มันจะออกกลับว่ากันมามันออกกลับกัน <laughs> เพราะว่ามีดวงเด้อจะบอกให้แต่ก็จะว่าออกกลับดอกเดียวนี่
ก็ ค่ะปัว
มันออกก็ออกตรงๆเพราะว่ามันมัน บางหันมัน ว่าจะให้กลับบางหันมันก็หลายคู่เนาะเดินมาเฮ็ดใหม่ก็เลย มามามาตั้งระบบสูตรใหม่
จ้า
หยอมาเก้าคู่ดีกว่า
ค่ะ
ต่อไปนี่สิเป็นเลขเก้าชุดเบิด เลขลาวเฮานี่สิเป็นเลขเก้าคู่เบิดพอมันจังมันจังซื้อง่าย
จ้า
คันแม่นสิกลับมันก็กลับบ่ยากค่ะเก้าสองกับสิบแปดกับสิบแปดโตเท่านั้น
ค่ะปัว
อ่า ห่วยต้องกลับไม่เด้อตับแตกนี่มาทำกลับต้องกลับคืองวดว่างหันเห็นว่า <laughs> ให้สิบสามไปเสียกออกสามสิบเอ็ดเอ้าว่าหั่นดอกเออว่ามันคักนอว่าหั่นดอก
<laughs> ค่ะ ค่ะปัว
วันนี้ มันมันมันเป็นจังซี่เด้อมันเขียนสุดได้ยังนี่
สุดแล้วค่ะ
เนี่ยสุดแล้วเนาะป่านนี้เลขสามตัวปุ่มมันมันมันจับยากเลขเล่าสามตัวจับยากเลยจับก็จะเข้าจับแต่แต่สองตัวนี่ละป่านนี้เลขตัวหนึ่งนั่นเป็นสงสัยอยู่หรอกแต่กะคันที่วงกลมให้กะสิว่าวงดอกมันอยู่ในในกลุ่มเก่าคู่นี่แหละจักมันสิออกคู่ใด
จ้า ค่ะ
แต่ให้พากันกลับเอาแต่วิ่งฟังเด้อเลขวิ่งเด้อบานเด้อ
จ้า
คันผู้ใดมาวิ่งเล่าสี่เรียงวิ่งสี่ตัวเดียว
วิ่งสี่ค่ะ
เออวิ่งสี่สี่ตัวนี้เอาไปประกบกับตัวใดก็ได้มันก็ประกบให้เบิดละละแต่มันก็ได้คันมันวิ่งก็คือวิ่งสี่
ค่ะ
มัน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 มักเป็นไหมมันมักบอกว่าสี่ละคันมันวิ่งแต่ว่างหันก็ว่าวิ่งหนึ่งกับเขาแต่หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งหาศูนย์หาว่าโอ้วันงวดนี้มันก็มานี่หนึ่งมันนี่สี่บาทนี่สี่เอาสี่เป็นตัวยั่งยืนเป็นตัววิ่งซะ
ค่ะได้ค่ะ
ตัวเด่น วิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียวผู้ใดมักไงก็แล่นเอารถสิสี่นี่
ค่ะ
มันก็ว่ามีอย่างหลายดอกนะครับนี่ละเลขเก้าคู่กลับเอาเด้อกลับเอาบ่กลับให้ได้กลับมันหลายคู่กลับเอาเองผู้ซื้อนั่น
จ้า ได้ค่ะปู่
อย่าอย่าให้คอยได้ซื้อน้ำต่อคันคอยซื้อน้ำขอยมันบ่ออกจักเสียวหวะ
ค่ะ
<laughs> เอาเอาสิล่ะมันจังแม่น
จ้าปู่ได้ค่ะ
มันมันก็มันก็งามอยู่ได้ล่ะเลขก็ได้เลขเลขตัวนี้งามอยู่
จ้าปู่
งามอยู่งามอยู่เพราะว่ามันมันจังไดล่ะมัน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 เป็นจังไดล่ะมันเป็นจังหวะ มันเป็นจังหวะมันสิออกสี่สองบ่ว่าซั่นดอกเย็น
อืม
ใจก็ได้
คือ คือปู่คิดไว้นี่สี่สอง
เป็นใจว่ามันจะออกสี่สองก็ได้ยินเออ
ค่ะ
สี่สองกับสี่สี่นี่แหละตัวสำคัญมันก็ย่านด้วยเด้อมันต้องเป็นได้ตัวหนึ่งเลยมันต้องอะไรปิดตัวนี้มันต้องออกคู่หนึ่ง
อืม จ้า
มาแท้ละคู่หนึ่งจักมันสีบนหรือสีล่างเท่านั้นน่ะ
ค่ะปู่
มัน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 งวดมันเขาเจ้าเป็นยังไงล่ะเขาเจ้าได้กลับไปแล้วถึงงวดว่าขนาดนี้
จักได้ล่ะค่ะปู่ เอฟ ซีบ่ได้ว่าบ่ได้ว่าจั่งใดเลยนะคะ
เออ ฮะ
อันปู่คะ
ห่วยกันกันเขากุ้มเขาว่าคอยว่าได้เขาเขาสิซื้อน้ำบ่เท่านั้นละคันเขากุ้ม
ข้าน้อยข้าน้อยก็อ่าลง YouTube อยู่เด้อค่ะปู่ลงคลิปอยู่นะคะ
โอ้ยลงไปลงไปมันก็สิออกทันอยู่วะ
ก็มีคนเบิ่งอยู่นะคะปู่
เบิ่งซื้อแล้วเบิ่งบ่ซื้อก็มี
ก็ก็บ่รู้ค่ะปู่คะ
อืมเดี๋ยวแต่เขาละเนาะแม่นบ่
จ้า
อืมเนาะแต่หมูให้ก็คือสี่สองกับสี่สี่
อ๋อคือเน้นๆคือตอนนี้ที่ปู่มัก
ตัวที่ปูเออตัวปูตัวตัวข่อยมากเลยมากตัวนี้
โอ้มักสองคู่นี้เนาะค่ะปู่
เออแต่ให้ซื้อวัตถุคูว่ามันเอาถิ่มได้แต่ว่ามันจะมาซื้อตัวตัวข่อยมากก็แม่นไหน
<laughs>
เออก็ซื้อตั้มนี่แหละตัวข่อยมากกับสี่สองกับสี่สี่นี่แหละ
ค่ะ จ้า
เพราะว่ามันต้องกันไว้น้ำตัวหนึ่ง
ค่ะ
มันต้องกันไว้บ่กันบ่ได้มีซะนั้นมันต้องกันไว้
ค่ะปู่
นั่นก็บ่มีหยังหลายดอกมีซ้ำนี่ล่ะ
จ้า จ้าปู่
มัน อ่าๆเจริญพรเจริญพรเอาเอามา
ขอบคุณปู่หลายๆค่ะปู่กราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ
เออโชคดีโชคดีโชคมันโชคมัน
จ้า พระอาจารย์คะกราบนมัสการนะคะ
อ่า
ตาม <laughs> ถามแนวทางลาวพัฒนานะคะอาจารย์
อ่าเด่นสาม
เด่นสามค่ะ
อ่ามีสามห้า
สามห้าค่ะ
สามสี่
สามสี่ค่ะ
สามหก
สามหกค่ะ
สามเจ็ด
สามเจ็ดค่ะ
เลขสามตัวใช้หกสามห้าแล้ว
หกสามห้าค่ะ
อ่า
อ่าเน้นตัวใดคะพระอาจารย์
เน้นสามห้าล่ะ
เน้นสามห้ามื้อนี้สองโตมีสี่คู่แล้วก็สามโตคู่หนึ่งนะคะพระอาจารย์คะ
แมนแมน
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะพระอาจารย์
อ่าอ่า
ขอบคุณค่ะพระอาจารย์คะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
อ่า
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะลาวพัฒนานะคะ ในคลิปนี้มีสองแนวทางค่ะ มีปู่ทองแดงกับพระอาจารย์วัดป่านะคะ พี่น้องคะเอาของปู่ทองแดงนะคะมื้อนี้ค่ะ วิ่งบนบวกล่างนะคะ วิ่งบนบวกล่างนะคะ วิ่ง สี่ นะคะพี่น้องคะแนวทางมื้อนี้มี สี่ สอง สี่ สาม สี่ สี่ ค่ะ ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ หก สอง หก สาม หก สี่ นะคะ พี่น้องคะปูเล่ามักส่วนตัวคือ สี่ สอง กับ สี่ สี่ ชุดนี้ไปกับบนล่างนะคะพ่อแม่พี่น้องคะบัดนี้นะคะลาวพัฒนาของปู่ทองแดงปูเล่าสิว่าอ่าเล่าว่าสิให้แค่เก้าคู่เก้าหางเท่านั้นนะคะ แต่ว่าให้ไปกลับพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเอาพิจารณาเบิ่งค่ะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะ แนวทางจากปู่ทองแดงนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ แนวทางต่อมาเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของพระอาจารย์วัดป่า พระอาจารย์วัดป่านะคะ ศุกร์ที่ผ่านมานี่แอดบ่ได้ลงคลิปส่งเขากลุ่มไลน์นะคะพี่น้องคะส่งเขากลุ่มไลน์เพราะว่ามื้อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะแอดบ่อยู่บ้านแอดไปเวียงจันทน์แอดมาฮอดบ้านเนี่ยประมาณห้าโมงกว่าๆนะคะเกือบหกโมงแล้วแอดก็เลยว่าย่านลงคลิปบ่ทันแอดก็เลยเขียนตัวเลขนะคะส่งเข้าไปในเฉพาะกลุ่มไลน์แนวทางของพระอาจารย์เพิ่นเข้ามา สี่ สาม หนึ่ง แล้วก็ สาม หนึ่ง ตรงๆเป็นตัวเน้นคือ สาม หนึ่ง สามตัวเม็ดเดียวคือ สี่ สาม หนึ่ง นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาวันนี้นะคะแนวทางของพระอาจารย์วัดป่าค่ะลาวพัฒนาเด่นสามนะคะเด่นสาม สามตัวเม็ดเดียวคือหก สาม ห้านะคะหก สาม ห้าแล้วก็สองตัวสองตัวบนบวกล่างค่ะสาม ห้า สาม สี่ สาม หก สาม เจ็ดนะคะพี่น้องคะพระอาจารย์เราก็เน้นให้สามห้าเด้อพี่น้องเด้อเอาจังไดก็อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาทั้งสองอาจารย์วันนี้นะคะ พี่น้องคะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องอ่าพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะ และก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณสำหรับแนวทาง จากสองอาจารย์วันนี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณปู่ทองแดงค่ะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากพระอาจารย์วัดป่าค่ะ พี่น้องคะจังใดกับพิจารณาเบิงเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อพิจารณาเบิงนะคะใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ เอาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะลาวพัฒนานะคะ พี่น้องคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ